ครับผม เมื่อคืนนี้คอนเทนต์เป็นเหตุนะครับ <laughs> ทำให้โทรศัพท์เปียกน้ำครับ มาดูครับว่าเมื่อคืนนี้ได้อะไรบ้างครับผม นี่ก็ถึงหมายแล้วครับ กลับกล้องดีกว่าครับ ขออภัยที่อาจจะมองไม่เห็นนะครับ มันมืดจริงๆ ครับ หญ้าสูงมากเลยนะ หญ้าสูงแฮงครับทุกคนครับ ต้องบ่ย่านหยังไง ย่านเนื้อมดกัด หญ้ามันสูง สองหอยเกือบบุดนะ มันใส่กางเกงขาสั้นพร้อม ว่าเดี๋ยวอาบน้ำอยู่ไปเตะตะกร้อมา อ่ะ เราก็มาหอยกะมาเอาเหยื่อกันครับผม นี่คือกระป๋องเหยื่อนะครับ กระป๋องเหยื่อ ขี้บึกเลย วันนี้พ้อกะปูหอย หรือว่าอื่นๆ เอาเบิดนะครับ อ่ะ หลังแรก แหกบ่หมาน อ่ะ ยังเหลือนะครับ บ่เปลี่ยนดอกเพิ่น มันมีพยายามประมาณสองรอบนะครับ อิหยังวะ โอ้ย หลุดแล้วมั้งครับนี่ โอ้ หลุดนะครับนี่ ขากล้องไม่มีครับผม ถ้ามีขากล้องก็จะได้ภาพอีกมุมหนึ่งที่ดีกว่านี้นะครับ เอาวันนี้ก็ตามยถากรรมไปก่อน นี่คือดึงมาไกลแท้ อีหยัง ปลาอิหยังคือดึงคักดึงแน่ อันเป็นปลาอยู่ว่าดึงมาบัดนี้ อ้าว หลังนี้พิเศษทุกคน จมเลย อยู่หรือเปล่า โอ้โห ไม่อยู่อีกแล้วครับผม ครับผม บรรยากาศ เห็นไหมครับ ลูกหอย เก็บครับผม เก็บอย่างเดียว มันกินข้าวเฮาก็ต้องเก็บ อ่ะทุกคน แล้วก็ได้หมายมาหนึ่งตัวนะครับผม เป็นปลาเข็งนะครับผม หรือว่าปลาหมอเองครับผม ตัวแบบไซส์แบบใหญ่ครับผม ใหญ่มากเลย ของแท้ ของแท้ ตายแล้วมั้งครับ น่าจะตายแล้วนะครับ มาดูครับ ตายเรียบร้อย ดึงจนจมครับเมื่อกี้ พี่น้องครับ มาดูรังนี้ดีกว่า ตื่นเต้นดีกว่า คืออะไรอะ โอ้ ปลาเข็งแล้วครับผม โอ้ พระเจ้า ปลาเข็งแล้ว โอ้ นึกว่าแต่ปลาค่อ ตอนแรกกำลังยามรังนี้นะครับ พอดีหันมา เอา รังนี้คือดิ้นๆ ยันหลุด เลยเอาก่อน เป็นปลาเข็งครับผม ส่วนมากมาแล้วปลาเข็งครับวันนี้ ได้ปลาเข็งสามตัว ปลาดุกตัวหนึ่ง ขออนุญาตเปิดก่อนนะครับ เกือบจะไปอยู่พี่น้อง ปลาไหล มุนด้วยเว้ย เรียบ หลุดหรือว่านี่ เอา เด็กก็รู้สึกปวดขาซ้ำ โอ้ย ยังวะ โอ้โห บ่หนาเลยครับเมื่อกี้ คิดว่ามันดึบๆ คิดว่ามันอยู่ มันบ่แม่นที่มันหลุด มันกำลังสิหลุด โอ้ย หาหัวมึง คลิปนี้ไม่คุ้มเลยครับ โทรศัพท์ตกน้ำ โทรศัพท์ราคาเป็นหมื่น ยุงกัดอีก โอ้ ขาดทุนเลยครับ ต้องทนแบบนี้ไปก่อนนะครับ ไม่มีตังค์ซ่อมแล้วครับ